ผู้ใช้มวยไชยาปะทะผู้ใช้ปันจักสีลัต เมื่อก่อนผมดูเพชรสิงขรซึ่งใช้มวยไชยาเนี่ยค่อนข้างบ่อยมันมีวิธีการโจมตียังไงหรือช่วงท่าในการป้องกันตัวเป็นยังไงนะครับส่วนคู่นี้มาเจอกันในกติกา MMA ทั้งสองแขนงมีวิธีการบุกไม่เหมือนกันมีวิธีการตั้งรับไม่เหมือนกันวิธีซ้อมแตกต่างกันเอาละครับคนที่ใส่เสื้อสีดำคือผู้ใช้ปันจักสีลัตครับส่วนที่ถอดเสื้อคือมวยไชยาครับช่วงท่าไม่เหมือนกันเลยคู่นี้มาดูวงในกันหน่อยครับยัดเข่าแทงโอ้โหนักปันจักก็แทงเป็นแล้วครับจะเกี่ยวครับโอ้ยดันกับศอกครับเข้าวงในอืมไล่แขนกันอยู่ครับย่อเข่านะครับนักปันจักนี่ก็นี่โอ้โหฮุกคิกของเขาไม่ธรรมดานักมวยไชยาแทงครับโอ้โหนี่ท่าประจำของนักปันจักเลยเลยครับแต่ว่า
คอขึ้นมาคอขึ้นมาตัวคอขึ้นมาก่อน
มวยไชยาพลิกขึ้นมาแล้วรัวหมัดครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า
ใจเย็นใจเย็น
นอนสู้เนี่ยคงจะต้องไปเสริมมาทั้งคู่เลยครับ
ตีตีตี
เพราะโดยมากแล้วก็มักจะเห็นยืนสู้นะครับ
ตั้งตั้งตีตั้งตี
โอ้โหชก
ขาขาเด็ดขา
ด้วยมุมกล้องครับอาจจะดูไม่ชัด
เอาขาก่อนเอาขาก่อน
ว่าโดนหรือเปล่า
เด็ดขาก่อนเด็ดออกมาออกมาเตะ
ถีบออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
มายืนสู้กันดีกว่าบังโอ้โหท่าถีบไซด์คิกถีบหน้านะครับโดยปกตินักปันจักก็จะชินกับการโจมตีลำตัวครับแต่ว่าไม่ค่อยจะได้ถีบหน้าสักเท่าไหร่ต้องอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมการซ้อมครับนี่ศอกกลับนี่ครับท่วงท่าการร่ายรำมวยไชยาขวาแทงโอ้โหศอกนะครับรัวหมัดครับมาแล้วจบเกมครับบางคู่มวยไชยาชนะบางคู่ปันจักสีลัตชนะนี่แค่เป็นหนึ่งในนั้นและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม